สวัสดีครับ วันนี้ผมจะอธิบายเรื่องของการหา rank ของ Matrix นะครับ ซึ่งจะมีวิธีการง่ายๆ และก็ยกตัวอย่างประกอบนะครับ ตามผมไปดูนะครับ
การหาค่า rank ของ Matrix นั้นเนี่ยนะครับ โดยทั่วๆไปแล้วเราจะต้อง เออมีการพิจารณาเงื่อนไขซะก่อนนะครับ ซึ่ง โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยเราต้องต้องเข้าใจกับเงื่อนไขทั้ง สาม ข้อนี้ซะก่อนนะครับ ข้อแรกเนี่ยนะครับ เมทริกซ์นั้นจะจะต้องเป็น square matrix นั่นก็หมายความว่าถ้าโจทย์ให้ square matrix มา เราก็เริ่มทำการหา rank ของ Matrix ได้เลยนะครับ แต่ถ้า โจทย์ให้มา ไม่เป็น square matrix ยกตัวอย่างเช่นเป็น rectangular matrix อะไรต่างๆ พวกนั้นนะครับ ซึ่งเราก็จะต้อง พยายามทำหรือหา rank rank ของ Matrix โดยการ หาค่าของ Matrix นั้นเนี่ยนะครับ จาก square matrix ก่อน ซึ่งผมจะยกตัวอย่างในอันดับถัดไปนะครับ ข้อที่ สอง นั่นก็คือเรื่องของ determinant นะครับ เมทริกซ์ที่จะหาค่า rank rank ของ Matrix นั้นเนี่ยนะครับ จะต้องมีค่า determinant เนี่ย ต้องไม่เท่ากับศูนย์ นะครับ ถ้าถ้าเป็นศูนย์แล้วเนี่ยเรา ก็ไม่สามารถที่จะหาค่า rank ของ Matrix ณ order นั้นๆได้ เราจะต้องลด order ลงมานะครับ ข้อที่ สาม ค่าคำตอบ rank ของ Matrix นะครับ เมื่อเราได้เงื่อนไขทั้ง สอง ข้อแล้วข้อ หนึ่ง ข้อ สอง แล้ว ค่าคำตอบ rank ของ Matrix นั้นจะเท่ากับ order ของ Matrix ที่เราหาได้ จาก การหาค่า determinant ไม่เท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับ ฟังดูแล้วอาจจะงงๆในเบื้องต้นนะครับ แต่ยังไงก็ตามผมจะลองยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เพื่อให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาเนี่ยจะได้เห็นภาพหรือเห็นตัวอย่างในการหาค่า rank ของ Matrix นะครับ เอาตัวอย่างแรกก่อนนะครับ ตัวอย่างแรกเนี่ยจงหานะครับ จงหา rank ของ Matrix นะครับ Matrix A ซึ่งนะครับซึ่ง A เนี่ยมีค่า Matrix ค่าของ Matrix นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเป็น Matrix order นะครับขนาดสองคูณสองนะครับสอง row สองคอลัมน์นั่นเองนะครับสองคูณสองนะครับ ขั้นแรกทำไงครับ เราต้องไปพิจารณาดูว่าอ๋ออันนี้เป็น square matrix แล้วนะครับคือสองคูณสอง นะครับ ดังนั้นเนี่ยเรามาดูเงื่อนไขข้อที่ สอง เราก็มาหาค่า determinant ของ A เห็นไหมครับ determinant ของ A ซึ่งเราเคยเรียนมาแล้วนะครับ สำหรับ Square Matrix นั้นก็คือเอาตัวนี้คูณตัวนี้ลบด้วยตัวนี้คูณตัวนี้นะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง คูณ สี่ ลบด้วย สาม คูณ สอง นะครับ ก็เท่ากับ สี่ ลบ หก เท่ากับลบสอง ลบสองเป็นไงครับ เท่ากับศูนย์ไหมครับ ไม่เท่ากับศูนย์นะครับ ไม่เท่ากับศูนย์ ซึ่งก็เป็นไปตามเงื่อนไขข้อที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบนะครับ rank นะครับของ Matrix A เนี่ยนะครับ ก็จะเท่ากับ สอง นั่นเองนะครับ ก็คือเอาค่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่า ค่าคำตอบในข้อสามเนี่ยเห็นไหมครับ ค่าคำตอบ rank ของ Matrix นะครับ จะเท่ากับ order ของ Matrix นั้นนะครับ order ของ Matrix คืออะไรครับ ในนี้ order ก็คือสอง เห็นไหมครับ เราก็เอาสองเนี่ย มาเป็นคำตอบเสียนะครับ นี่คือการหา rank ของ Matrix นะครับสำหรับ Matrix สองคูณสอง และถ้าโจทย์ให้มาเป็น Square Matrix ตั้งแต่แรกนะครับ ในตอนต่อไปเนี่ยผมจะอธิบายเพิ่มเติมขึ้นนะครับ สมมุติว่า rank ของ Matrix เนี่ยเป็น Matrix ขนาดสามคูณสามบ้าง และถ้า determinant มันหาออกมาแล้วเป็นศูนย์แล้ว เราจะหาค่า rank ของ Matrix ได้ยังไงนะครับ ติดตามตอนต่อไปนะครับ